โอ้ย โอ้ย ผ่อนคลายจริงๆด้วยครับคุณนีนี่ วันนี้นี่เราคิดแผนดีๆออกกันเพียบเลยฮะงั้นเดี๋ยวคราวหน้าเราหาชุดคอสตูมแปลกๆมาใส่กันดีกว่า
ใช่แล้ว อุปทาน เป็นบ้า
เป็นบ้า
คุณ เบอร์ใครก็ไม่รู้อ่ะ
รับเลย
ฮัลโหลค่ะ
ฉันโทรมาเรื่องเพชรที่แกขโมยไป
เรื่องเพชร แกคือไอ้พวกที่จะมาฆ่าฉันใช่ไหม
สรุปแกจะไม่คืนเพชรให้ฉันใช่ไหม
เพชร เพชรอะไร เพชรลิเกเหรอ เพชรเพชรไหนอะไม่เห็นรู้เรื่องเลย ฮะ อ๋อ อ๋อเพชร เพชรดิบนั่นน่ะเหรอ ตอนเนี้ย มันอยู่ที่ฉัน มีอะไรไหม ฮะ
เจ้านายฉันเหนื่อยกับแกเต็มทนเลยนะเว้ยอยากจะจบงานให้ไวที่สุดจะเอาเท่าไหร่ก็ว่ามา
ฉันขอสักยี่สิบล้าน
ได้ ยี่สิบล้าน ส่งของที่ไหน
เฮ้ยนี่นี่นี่ยังยังยัง ฉันยังพูดไม่จบเลย ฉันพูดไปว่า ขอยี่สิบล้าน บวกกับชีวิตของพวกแกทุกคน ไปอยู่ในคุก
โอ้ยนี่
เฮ้ย นี่ นี่ฉันว่าอีเลยเหรอฉันชื่อนีนี่จ้ะไม่ได้ว่าชื่ออีอีโจรข้างเพชร นี่ ฉันถามจริงๆนะว่าจะอยากได้ไอ้เพชรนี่ไปทำไมนักหนาทั้งโลกเนี่ย มีเพชรแค่เม็ดนี้เม็ดเดียวอะฮะ อยากจะได้จังเลยไอ้เพชรขี้เหร่ขี้เหร่อย่างกับก้อนหินขึ้นตะไคร่เนี่ย
ไปยั่วโมโหมันทำไมอ่ะ
เมื่อกี้คุณก็ได้ยินนี่ว่ามันเรียกฉันว่าอีเลยนะ อืมก็เจ้านายคุณก็เร่งเร้าไม่ใช่หรอ นี่ไง ฉันรับรองเลยนะว่ามันเนี่ย ของขึ้นแน่
ใช่ นอกจากมันจะอยากได้ของคืนแล้ว มันยิ่งอยากจะฆ่าคุณมากกว่าเดิมอีกนะ
BUGABOOINTER